ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ Toyota Alphard HEV 2025 รถมินิแวนไฮบริดระดับพรีเมียมที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด เพิ่มความหรูหราสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย Alphard เป็นที่รู้จักในฐานะรถครอบครัวระดับไฮเอนด์และรุ่นล่าสุดนี้ก็มาพร้อมกับดีไซน์ที่ล้ำยุค ขุมพลังไฮบริดที่ทรงพลังและห้องโดยสารที่หรูหรากว่าเดิม ไม่ว่าคุณจะมองหารถสำหรับครอบครัวหรือรถระดับผู้บริหาร อัลพาร์ด HEV คันนี้ก็ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Alphard HEV 2025 มาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ดีไซน์โดดเด่น ดูทรงพลังไฟหน้าเลดแบบเรียวบางที่ออกแบบให้กลมกลืนกับฝากระโปรงหน้า พร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบ DRL ที่เสริมความหรูหรากันชนหน้าถูกออกแบบให้มีหลักอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้น ช่วยเพิ่มทั้งประสิทธิภาพและความสวยงาม ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ดูหรูหรา พร้อมแถบโครเมียมและประตูสไลด์ไฟฟ้าที่ใช้งานสะดวก ล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วดีไซน์ 2 โทนช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่พรีเมียม ส่วนด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ยาวเชื่อมต่อกันสร้างเอกลักษณ์ที่โดดเด่นให้กับอัลพาร์ดใหม่ สปอยเลอร์สีดำและกันชนหลังที่ตกแต่งด้วยโครเมียมช่วยเสริมลุคที่ดูโฉบเฉี่ยวและหรูหรายิ่งขึ้น ขุมพลังของ Toyota Alphard HEV 2025 ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดขนาด 2.5 ลิตร 4 สูบทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่พัฒนาใหม่ของ Toyota ให้กำลังรวมประมาณ 250 แรงม้าทำให้การเร่งความเร็วเป็นไปอย่างราบรื่นและเงียบขึ้น ระบบส่งกำลัง ECVT อัจฉริยะช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล เพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน รถคันนี้ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ที่ช่วยเพิ่มเสถียรภาพและการยึดเกาะถนน แม้ว่าจะเป็นรถมินิแวนขนาดใหญ่ แต่ อัลพาร์ด HEV ก็ให้การขับขี่ที่มั่นคงและนุ่มนวล ต้องขอบคุณระบบกันสะเทือนที่ปรับจูนมาเป็นอย่างดี อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ประมาณ 15-18 กิโลเมตร ลิตร ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถระดับนี้ เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่หรูหราและทันสมัย ภายในของ อัลพาร์ด HEV 2025 ตกแต่งด้วยหนังแท้คุณภาพสูงมีตัวเลือกสีที่หลากหลายเบาะนั่งมาพร้อมระบบอุ่นและระบายอากาศ รวมถึงฟังก์ชันนวดไฟฟ้าในรุ่น Executive แล้วเบาะแถวที่ 2 เป็นแบบ VIP Captain Seat ที่มาพร้อมที่รองขาปรับเอนได้พร้อมจอความบันเทิงส่วนตัวแผงคอนโซลหน้าติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจาก JBL ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียมอีกทั้งยังมีไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสาร และหลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่ช่วยให้ห้องโดยสารดูกว้างขวาง และโปร่งสบายโตโยต้ายังให้ความสำคัญกับการเก็บเสียง ทำให้ อัลพาร์ด HEV เป็นหนึ่งในรถมินิแวนที่เงียบที่สุดในตลาด ด้านราคานั้น โตโยต้า อัลพาร์ด HEV 2025 มีให้เลือกหลายรุ่นรุ่นเริ่มต้นมีราคาอยู่ที่ประมาณ 1.9 ถึง 2.3 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชั่นและรุ่นย่อย ส่วนรุ่น Top Executive แล้วที่มาพร้อมออปชั่นระดับสูงสุดอาจมีราคาสูงถึง 3 ล้านบาทขึ้นไปแม้ว่าจะเป็นรถที่มีราคาสูงแต่ด้วยคุณภาพงานประกอบฟีเจอร์ระดับ high-end และความน่าเชื่อถือของโตโยต้าทำให้ อัลพาร์ด HEV เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวระดับพรีเมียม โดยรวมแล้ว โตโยต้า อัลพาร์ด HEV 2025 เป็นหนึ่งในรถมินิแวนที่ดีที่สุดในตลาด ด้วยดีไซน์ที่หรูหราขุมพลังไฮบริดที่ทรงประสิทธิภาพ และห้องโดยสารที่ให้ความสะดวกสบายสูงสุด ทำให้มันเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับครอบครัว ผู้บริหารหรือการเดินทางระดับ VIP หากคุณกำลังมองหารถที่มีทั้งความหรูหราและความประหยัดน้ำมัน อัลพาร์ด HEV คันนี้ควรอยู่ในลิสต์ของคุณอย่างแน่นอน นี่คือรีวิวของเราสำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถสุดพิเศษจากเรา แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป